Dinosaur boy.
ไปซิได้แล้วไปแล้วไปดูไดโนเสาร์บนกันที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนปะ
Museum Air Space Museum
โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
นี่15ได้14
14 สิงหาเนอะ
นู่นไหน
นู่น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 อะไรนะ What is
นู่นไหนแล้ว
นิ้วไหนแล้ว
ไม่เอาไม่เอาร้อนหนาวร้อนหนาว
มาม่าเย็นถอยแล้ว
ไปไป get in get in the stroller ไป
แล้วจะดูอะไรจะวอลอีกไหมไปดูอะไรอาร์รูมใช่ไหม
น้องเชน
ไหน dance dance ให้ดูสิ
ดังสะปืนดังสะปืน ดังสะปืน ดังสะปืน
อ๋อโดนน้องอีก
เชน
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
บายบาย บายบาย มูมูมู เสี่ยวดู ดับเบิลดับเบิล
ตามมาบอกว่าอะไร
เชน ดูไหนแล้วดูไหนแล้วดูมาม่าดูไหนแล้ว
นิ้วใคร
เด็ก
นิ้วเซน หูดูสิโดนน้ำร้อนว่ะ
ดู
แดง
ไหนแล้วดูไหนแล้ว ดูไหนแล้ว Open the window. Open the window time.
ไม่ได้ เดี๋ยวไปแล้วไป
นี่เพิ่งซื้อมานี่นะไป go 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 บ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายเก
Bye bye. Bye bye.
See you next time ยัง
See you next time. Bye. Bye bye.